แต่ไม่ใช่ค่ะ แต่พี่
อดัมคนนั้นเอง
ไม่พี่ไม่ได้บอกว่าให้การพี่ตีเดียว
คุณเองก็เหมือนกัน เราจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมแน่ๆเลยล่ะ วันที่ดีที่สุดในชีวิตฉันแน่ ใช่แล้วอ่ะฉันดูเป็นไงจ๊ะ หล่อ เราไปแต่งงานด้วยกันนะจ๊ะผมจะรักคุณตลอดไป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 
นี่ค่ะอยากอยากอยากแกะออกนะพี่
<laughs>
มามากินแกะนี้ แกะไม่ได้ค่ะพี่แกะนี่อย่างไหม ใช่ไหม
ที่นี่แหละจะเมืองอวตาร นี่ลูกนี่ก็คือแม่ใหม่ของแกนะ แม่ใหม่เหรอหมายความว่าไงอ่ะ
เรียกเจนี่แกไม่รู้เนี่ย
ฉันคือแม่ใหม่ของเธอเรียกแม่
เธอรักคนนี้กูรักรักรัก
ของเราอะ ทำตัวตามสบายเลยนะจ๊ะ อ๋อ ขอบคุณมากนะคะอดัม เอาละได้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
แม่ เอาหัวที่
ไม่นะหน้าตาฉันเปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะ งั้นไปช้อปปิ้งหน่อย
เมียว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  เมียวเมียว เอา เอา เมียวเมียว เมียว เมียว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 
เอา
เอานี่แล้วเมีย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 ว
ดีจังอ้าวสวัสดีจ้ะหนู
เราค่ะ
หิวข้าวหรือเปล่า
เมียวเมียวเมียว
ครับผมครับผม
คุณจะทำกับข้าวให้หนูเหรอ
ไม่คืออะไร กดตื่น
ถามที่พี่ทำอะไรถามพี่ที่พี่ทำอะไร
กดขึ้น
อืม
กดขึ้น
ถามที่พี่เจ็บไหมถามเกียวถามพี่พี่เจ็บไหม
กดขึ้นเปล่า คือสวยขึ้นเปล่าอ่ะ เฮ้ยนี่ค่ะต่อไปต่อไป เชิญพ่อ มันยังไม่ได้
พี่จะไปไหน
เราไปเราไปดู
ฮะ ไปไหนครับไปไหน ฮะ
แหวแหวแหว
พี่จะไปไหนนะ
แหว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  ดีดี
เสียจะทำ เสียหยอกพี่เหรอ หยอกพี่เหรอครับ ไหนพี่หัวเราะไหม หัวเราะไหม
เดี๋ยว
เป่าให้พี่เป่าให้พี่เป่าเป่าหัวเป่า เป่า ขอโทษพี่ด้วยขอโทษครับบอกพี่ บอก เกียวขอโทษครับพี่
เลย
บอกพี่ขอโทษก่อนขอโทษครับ เกียวขอโทษพี่หรือยัง อ่ะร้องเพลง Happy Birthday to you
Birthday to you. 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 Birthday birthday to you. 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 Birthday to you.
เอาเป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก เป่าเค้ก
Birthday to you.
เอาก็เอ๋ย
ใครแล้ว
ใครแล้ว
ว่าทางขวา
อืม
โก็ดี ทั้งนี้